สายโค้งวันนี้ครับ ครับผม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็สวัสดีครับ ก็ไม่ได้ไปตกปลามาเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ หลังจากที่เคลียร์ปัญหาชีวิต อันวุ่นวายนะครับ ช่างมันปล่อยมันเป็น ไปตามยถากรรมและตามเวรตามกรรม อะไรจะเกิดมันต้องเกิดครับ แต่วันนี้เราจะไปตกปลานะครับ วันนี้ก็ ไปคนเดียวนะครับ ก็ถึงหมายแรกแล้วนะครับ ทิ้งสมอเรียบร้อยแล้ว สมอเกาะแล้วนะครับ <coughs> ต่อไปก็ ใส่เหยื่อนะครับ แล้วก็ลงเบ็ดนะครับ มาดูครับว่าจะหมานไหมนะครับ นี่ครับเหยื่อของเรานะครับ ขยำสักเล็กน้อย เรียบร้อยครับ นะครับ เดี๋ยวจะ ย้ายออกไปทางซ้ายมือผมนี่นะครับเนาะ สักประมาณสัก5 เมตรนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ถูกร่องน้ำปลาที่ปลาอยู่นะครับ ไปครับย้ายเรือ อันนี้ก็เป็นหมายที่2นะครับ ถ้ายังไม่มีตัวอีก ก็ต้องย้ายหมายขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย มาครับแต้มแรกครับ แต้มแรกครับผม เซตสวยๆเลยนะครับ ปลาป่องหรือปลาย่างนะครับ โอ้ ที่สองครับ โอ้